ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย
โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1
ตั้งอยู่ที่หมู่ 10 ตำบลหนองตูม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
พื้นที่โรงเรียน 9 ไร่ 3 งาน 47 ตารางวา
สีประจำโรงเรียนของพวกเราคือ สีแสดเทา
อัตลักษณ์โรงเรียนมารยาทดี มีวินัย
ใจอาสา เอกลักษณ์โรงเรียนภูมิทัศน์สะอาดบรรยากาศร่มรื่น
ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม
เปิดสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 53 คน เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2566
โอ้โห ตั้งเยอะเลยครู บุคลากรในโรงเรียนของเราจะมีใครบ้าง มาชมกันเลย
วันนี้เรามาลานากันครับ เราขี่รถบนใจบึ้นบึ้นถึงแล้ว อุ๊ยนั่นคุณตานี่ สวัสดีครับคุณตา
Nice.
คุณตาชื่อบุญรัตน์ ศรีทัตยศจ้า
คุณตาบอกว่ามีข้าวสีเหลือง คุณตาบอกว่านี่คาด เอาไว้ไถนา อู้หูทุ่งนาใหญ่จัง ข้าวมีได้แล้วลำต้นใบ คุณครูครับ ในโคมีงูไหม
ไม่มีครับพี่โบ สบายใจได้
ไฟจะดุขาผมไหมครับ
ไม่ดุแน่นอนครับ
ผมจะลงไปแล้วนะ แต่ต้นข้าวจะไปในดิน
เริ่มค่ะ
งออานางออานา คออีคี มออีมี หอ หออูหู
ในการปรุงยาสมุนไพรนั้น ผู้ปรุงจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับชื่อและลักษณะของพืช สัตว์ หรือแร่ธาตุที่นำมาใช้ว่ามีรูปร่าง กลิ่น และสีเป็นอย่างไร
ห้องน้ำสะอาดบรรยากาศร่มรื่น
ฝึกวิชาสร้างคนดีที่นี่โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย